ครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งบักองุ่นนะครับ สวนองุ่นฮอดฤดูกาลเก็บอีกนะครับ ปีที่แล้วก็มาถ่ายเทื่อหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็มาถ่ายเทื่อที่สองนะครับ นี่ก็พาหลานมานะครับ หลานมาเบิ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ ครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็มีหน่วยหลายนะครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งไปนำกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีคนมาเบิ่งนำนะครับ มาเก็บ มาเบิ่งสวนเพิ่นนะครับ นี่ครับ มีแต่พวงใหญ่ๆ นะครับ พร้อมเก็บ พร้อมชิมนะครับ มีหลายอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นสวนองุ่นของไร่แม่พิกุลนะครับ อยู่บ้านอ้นนะครับ ตำบลหัวเรือ ใครสนใจก็มากินมาชิมนะครับ เพราะว่ามีเหลืออีกอยู่บ่หลายนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ มันจะหน่วยใหญ่กว่าอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ก็ยังบ่ทันสุกเท่าใดนะครับ นี่ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ คนก็มาเที่ยวชมนะครับ ครับบรรยากาศคนก็ มาซื้อ องุ่นกันนะครับ ตัด แล้วก็ชิมเลยนะครับใครเสียเมื่อก็สั่งกิโลนะครับ ครับเดี๋ยว ย่างมาเบิ่ง ต่อนะครับ มีแต่ห่วงใหญ่ๆนะครับรสชาติหวาน นะครับ ช่วงนี้ก็มีคนเข้ามา เบิ่ง มาชิมนะครับ หลาย ก็เหลืออยู่อีกบ่หลายนะครับให้จะมาเบิ่งมาชมก็ ฝากมาเด้อครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ติดตามกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ